โอเค สวัสดีครับผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G four U นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Pokemon Violet กันใน part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผม อย่างที่บอกไปใน part ที่แล้วนะฮะ เราจะย้อนมาตรงเมืองนี้นะครับผม ซึ่งเมืองนี้ชื่อว่า คอทอนโดนะครับผม เป็นเมืองที่จริงๆผมต้องบอกเลยว่า ใครที่เล่นเริ่มต้นนะฮะ และเลเวลยังไม่เยอะเนี่ย คุณออกจากเมืองเนี่ยจริงๆอ่ะผมว่าเขาแนะนำแล้วล่ะว่าให้เดินมาตรงนี้ก่อนนะ ปกติเนี่ยถ้าเราไปทางด้านอัพเรนอ่ะไปเล่นในเรื่องอัพเรนอ่ะออกมาตรงนี้มันก็พอได้ แต่ว่า pokemon มันจะเริ่มต้นประมาณสักเก้าเลเวลเก้ากันพวกโคลิงพวกอะไรตรงนี้นะฮะก็ได้เหมือนกันฝึกตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าพอมาตรงเนี้ย pokemon ก็เลเวลน้อยเหมือนกันครับผมคือออกซ้ายออกขวาได้หมด แต่ว่าถ้าจะเล่นลงยิมอ่ะอย่าไปทางขวานะถ้าจะเล่นเล่นลงยิมแรกเนี่ยผมว่าน่าจะมาอันนี้เพราะว่าดูจาก pokemon เทรนเนอร์แถวๆเนี้ยเลเวลน้อยกันด้วยครับผม เอาล่ะโรงยิมคอทอนโดนะครับผมผู้ท้าเอ้ยไม่ใช่ผู้นำโรงยิม ชื่อว่าเคที่นะครับผม เอ เค เอ The Sugar Bug นะผมแมลงน้ำตาลเย็ดเคหมายความว่าไงวะอ่านหน่อยสิ ผู้ใช้ pokemon แมลงคนนี้ถูกแนะนำว่าให้เป็นที่ที่แรกสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะเดินสายในการไปสู่ pokemon ลีกนะฮะ เออทำไมกูไม่อ่านวะเนี่ย <laughs> Though sweet as treat ถึงแม้ว่ามันจะฟังดูหวานหมูง่ายๆ แต่ว่า The Baker of Bug Theme ฮะ พวกขนมที่ชอบแมลงคนนี้ก็ไม่ได้ว่าจะเป็นคนที่สามารถเอาชนะง่ายๆหรอกนะเฮียแต่มึงอบขนม มึงไม่ได้อบไปแล้วเอาแมลงใส่ใช่ไหมกูไม่กินนะไอ้บ้าเอ้ย เอาละถ้าอย่างนั้นแล้วก็เป็นเมืองแห่งแมลงจริงด้วยฮะ โอ้โหหน้าเมืองนี่เป็นเฮราครอสก่อนเลย เฮ้ยไอหมอนี่ อ๋อตกใจกูนึกว่าสู้ได้ <laughs> ตกใจตกใจ โอ้ดูสิมีขายวัตถุดิบทำแซนด์วิชด้วยฮะ โอเค อย่าเสียเวลาเลยเมืองเขาเล็กมากครับผมก็นี่ขี่ไปนอนไปลงยิมเลยแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าบททดสอบลงยิมมันจะให้กูทำอะไรนะเนี่ย แต่ว่า เอ๊ะ เจอแล้วนี่ไงลงยิมแต่จะเข้าไปแล้วทำไมไม่ให้เข้าบ้าบอ เฮ้ เอ้าแค่นั้นเองนะ <laughs> เราก็นึกว่าจะมีฉากอะไรไปโดย เข้าไปเลยดีกว่าครับผม เออ เอ้ากำลังจะพูดอยู่ว่าไม่มีเนโมน่าฮะ เราว่าเธอโทรมาแน่นอนเชื่อป่ะ นั่นไงทำไมกูแทงหวยไม่ถูกเนี่ย เฮ้ยยูโนะฉันเองนะ แล้วการเดินทางเพื่อสู้กับโรงยิมเป็นยังไงบ้างอะ มีที่ไหนแล้วบ้างที่เธอไปมาแล้วในตอนเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ จริงปะเนี่ยเธออยู่ตรงนั้นเหรอ ฉันอยู่ใกล้ๆนี่เอง รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไปหานะ เฮ้ย ถามจริง เธอเธอเดินตามฉันตลอดทุกฝีก้าวเลยปะเนี่ย เฮ้เฮ้ยอยู่นี่นี่เอง อ้าว ดูเหมือนว่าเธอจะได้เข็มกลัดลงยิมมาสองที่แล้วสินะ สุดยอดไปเลยอะ แล้วเธอเลือกที่นี่เป็นยิมอันดับที่สามใช่ไหมอะฮะ อืม เธอมาท้าทายได้ถูกที่แล้วล่ะ แต่ว่าก็อย่างนั้นแหละ เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ เธอเนี่ยควรจะมีการอุ่นเครื่อง ก่อนที่จะสู้กับหัวหน้าโรงยิมกับฉันก่อนนะ ก็มาดิวะ <laughs> เฮ้ย จริงปะเนี่ยอุ่นนั้นฟังดูดีมากเลยอะงั้นลุยกันเลยนะ ก็มาดิวะ เอาสิ สนามต่อสู้อยู่ข้างหลังเรานี่เอง ก็ไปดีครับ ก่อนที่เธอจะไปสู้กับทางด้านของโรงยิมนะ ดีใจมากเลยที่เราสองคนเนี่ยจะได้มาทำการ battle กันหน่อยเนี่ยในเมืองแห่งนี้นะ ลองดูดิสิ มันจะช่วยทำให้เราเห็นนะว่าคอร์ดเนี้ยมันมีอะไรบ้างเนี่ย มันทำมาจากอะไร แล้วก็มันจะมีผลอะไรกับการต่อสู้บ้างอะนะ โอ้เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ You know เธอก็รู้นี่นะ One look at your face and it's obvious that you're getting even stronger จริงๆอะแค่มองหน้าเธอฉันก็สัมผัสได้แล้วว่าเธอแข็งแกร่งขึ้นเยอะมากเลยอะฉันว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่จะแนะนำบางอย่างที่มันดูยากขึ้นให้กับเธอนิดนึงอะนะ พร้อมหรือยังล่ะ มาดิ ยากขนาดไหนวะ ฮะ เกี่ยวกับพื้นที่สนามอย่างนั้นนะโอเค ขอให้การต่อสู้ที่ดีนะ มาเลย อื้อหือเอาละครับผม ถูกท้าทายโดยแฟนของเราฮะ เนโมนาจัง ร็อกสกาฟเหรอ ยังเป็นร่างแรกอยู่เลยปะวะ นี่ไงเจอวินดี้กูเข้าไปดิ โอ้ รู้สึกว่าให้ลองคิดซะว่านี่คือการฝึกซ้อมก่อนที่จะไปเจอกับผู้นำโรงยิมนะ เลเวลยี่สิบเอ็ดจริงๆมันไม่ไม่เร็วเลยเนี่ยธาตุหินเหรอวะเนี่ย อ่ะ เขียวบทไป งำงำไม่ไง ขอใช้วินดี้หนักๆหน่อยฮะช่วงนี้จะให้เขาเลเวลใกล้ๆคนอื่นบ้าง เพราะคนอื่นสี่สิบกันหมดแล้ว วินดี้ยังสามสิบเจ็ดอยู่เลย pokemon ตัวต่อไปเป็นปอลมี่เหรอ ปอลมี่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก มา พอลมี่ก็ยังแค่ร่างแรกนะ ทำไมแชมเปี้ยน pokemon มันดูกระหลงกงจังเลยวะพ่นไฟ ไฟไงมึง <laughs> เนี่ยเหรอ rank แชมเปี้ยน ฉันไม่ต้องเป็นแล้วมั้ง rank แชมเปี้ยนเนี่ย แควกสเวล อ่า อันนี้ pokemon น้ำ ไม่เปลี่ยนนะ เออ กูใช้ตัวเดิมนี่แหละ เอ้ย อย่าเพิ่งดูถูกคู่ต่อสู้ของเธอไป pokemon ตัวต่อไปของฉันนี่แหละ จะพลิกเกมกลับมาได้ แน่ใจนะ แควกสเวลรู้สึกจะเป็นเป็ดร่างสองครับผม <laughs> งั้นฉันก็จะไม่อ่อนข้อให้แล้วกันนะ จู่โจมสายฟ้าแลบ เอองั้นตอนนี้เธอก็มีพลังผลึกแก้วเหมือนกันสินะ ของฉันก็มีเหมือนกัน เพื่อความเสมอภาคของพวกเรา อุ๊ย นี่ไง เนี่ยมันน่าใช้เหมือนกันนะ พลังแห่งผลึกแก้ว เพิ่มพลังธาตุน้ำให้กับพี่เป็ดเข้าไปอีกครับผม เท่านั้นแหละ แต่ว่ามึงจะต้องได้ตีกูกลับมาก่อนนะ แต่ถ้าการจู่โจมสายฟ้าแลบรอบนี้มึงน็อกก็หน้าหนีทนได้เฉยเลย อ่า แล้วรอมาลองท่าใหม่กันหน่อยดีกว่า กระแสน้ำใส่มันไปเลยแควกซรี่ แย่แล้ว กระแสน้ำ ถ้าเราติดมึนไปด้วย มันจะเป็นความซวยของวินดี้อ๋อวินดี้มึนไหมเนี่ย ไม่มึนไม่มึนโอเค เอาไปกินอีก จู่โจมสายฟ้าแลบไม่ไง เออ น้องๆมีแบบว่าคอมเมนต์บอกพี่ไม่ค่อยใช้พลังผลึกแก้วเลย มันไม่จำเป็นหรอกฮะ มันต้องอยู่สถานการณ์ด้วย เพราะมันไม่ใช่ว่าจะใช้มั่วซั่วได้ไง มันต้องใช้ตอนแมตช์ที่เราคิดว่าเปลี่ยนท่าไปแล้วมันจะได้เปลี่ยนกับเราไง อันนี้พี่ยูเปลี่ยนวินดี้ให้ใช้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ขึ้นไง ว้าว skill ของเธอก้าวกระโดดมากขึ้นจริงๆเลยอะสุดยอดเลยยูโนะ ว้าว เธอเนี่ยมีความรู้เรื่องการต่อสู้มากจริงๆนะเนี่ยฉันคิดว่าเธอรู้มากกว่าคนที่มีเข็มกลัดลงยิมมีแค่สองอันซะด้วยซ้ำอ่ะ นั่นเป็นการต่อสู้ที่ดีมากเลยนะ อุ่นเครื่องได้มันมากๆจริงๆอ่ะ เอารับนี่ไปสำหรับคำขอบคุณนะ โอเคสาม full heal ครับผมเก็บไว้เก็บไว้ เอาเป็นว่าถ้าเจอกันครั้งหน้าอีกทีอ่ะฉันจะขอท้าประลองกับเธออีกนะ แต่ว่า ในฐานะแชมเปี้ยนเนี่ย ฉันเข้าใจได้อยู่เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นฉันจะคอยแล้วก็เคารพกับเวลาของเธอแล้วกันนะยูโนะ ก็ช่วยเก็บเข็มกลัดให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ แล้วเจอกันรอบหน้าที่ยิมอื่นแล้วกันเนาะ และยูโนะ อะไรจะสารภาพรักเหรอฉันหวังว่าเธอจะแข็งแกร่งขึ้นนะ เหมือนกับ เหมือนกับ เหมือนที่เธอแข็งแกร่งแบบนี้แหละ คือเป็นผู้หญิงที่ชอบคนเก่งแหละ เออ แล้วตอนที่เธอเก่งได้ขนาดนั้นน่ะ ฉันและเธอเราจะได้ต่อสู้กันด้วยหัวใจของเรายังไงล่ะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเวลาฉันต้องไป แล้วก็เดี๋ยวเวลาที่เธอจะต้องไปทดสอบกับบททดสอบของโรงยิมแล้วนะ ขอบคุณสำหรับสิ่งนี้มากเลย โอ้ยังมีบททดสอบโรงยิมอีกเหรอปะโถเอ้ย เบื่อจริงๆเลย อ่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คอทันโดยิมนะครับผม อ่า ผมจะลงชื่อคุณในฐานะผู้ท้าชิงนะครับ คุณยูโนะถูกไหมครับ ใช่ครับ ดีครับผม ถ้างั้นถ้าคุณจะไปเจอกับผู้นำโรงยิมเคที่ของเรา คุณจะต้องผ่านบททดสอบโรงยิมก่อนนะฮะ เอาเป็น battle กันไม่ได้ก่อนเหรอครับผม แล้วบททดสอบของคอทันโดยิมนั่นก็คือ เอ่อ Olive Roll what is Olive Roll วะ มะการดึงมะกอกอย่างนั้นเหรอ เอ่อ การผลิตมะกอกเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยของเมืองคอทอนโดนะครับ เราเนี่ยจัดเทศกาลมะกอกขึ้นทุกๆปี เนี่ยมาเป็นเขาเรียกว่าหลาย generation แล้วล่ะนะครับผม เอาละถ้าเพื่อจะผ่านบททดสอบนี้คุณจะต้องไปทำการชักมะกอก Shape ball all the way to the goal คือยังไงวะ หมุนหมุนมะกอกให้กลายเป็นบอลจนกว่าจะถึงทางอย่างเงี้ยเหรอ ความพยายามของคุณเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ช่วยเทศกาลมะกอกในปีหน้าได้แน่นอนเลยครับผม ทางด้านของเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะเป็นคนอธิบายคุณเองว่าจะทำการชักรอกมะกอกยังไงนะขอรับ ก็เราจะได้ทำการ register ของเอ่อการลงทะเบียนของคุณเนี่ยไว้ในแอปของคุณแล้ว คุณก็แค่ไปทางส่วนเหนือของเมืองเท่านั้นเองนะครับผมฉะนั้นขอให้มีความสุขและก็สนุกกับมันด้วยนะครับ คืออะไรวะการดึงมะกอก What the fuck เฮ้ย เดี๋ยว กูต้องทำอะไรนะ <laughs> Try the olive roll right here สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่สนามมะกอกหมุนติ้วนะคะ นี่ก็คือการทดสอบของโรงยิมเพื่อที่จะดูพละกำลังทางกายของคุณนะ คุณจะต้องผลัก ผลักอะไรเนี่ย with all you got to get a large olive ผลักด้วยแรงที่คุณมีทั้งหมดเนี่ย เพื่อจะทำให้เจ้ามะกอกอันยักษ์เนี่ย มันหมุนแล้วก็สามารถเขาเรียกอะไรกลิ้งไปจนถึงสุดทางนะ Get the ball over various obstacles then push it into the goal to clear the course เราจะต้องกลิ้งลูกบอลเนี่ย เหมือนกลิ้งไอตัวมะกอกเนี่ยไปเหมือนลูกบอลผ่านสิ่งกีดขวาง ไปจนถึงเขาเรียกว่าเส้นชัยให้ได้ก็จะผ่านคอร์สนี้แล้วน่ะ โอเค ตอนนี้ในเมื่อคุณกรอกเอกสารเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะทำการทดสอบเลยไหมคะ เอาเอาเลยก็ได้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังไงเหมือนกันเนี่ย ดี ถ้างั้นแล้วก็ได้โปรด เอ่อ ใส่คำอธิษฐานของคุณลงไปในเทศกาลมะกอกด้วยนะคะ แล้วก็กลิ้งมันสุดแรงเกิดเลยค่ะ What the heck What do you mean กลิ้งมันสุดแรงเกิด อ๋อ คือแล้วผมเป็นมิไรดอนได้ปะเนี่ย เอากลิ้งกลิ้งมันสุดแรงเกิดอะ gym test ครับผม สาม สอง หนึ่ง โอเค อ๋อเป็นมิไรดอนได้ นี่ไง โอเค ก็ไม่น่ายากปะวะ ออกไปดิไปไปไปนี่ เออ เฮ้ย เอ้ยไม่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 เดี๋ยวอ้ายโอเค <laughs> กูขี้โกงแม่งเลยก็แล้วกันฮึบโอเค เอ่อ นี่ไง เฮ้ย เทรนเนอร์ป่ะ ผมต้องสู้ป่ะ ลองดูดิ เฮ้อ๋อ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าทางลัดนะ ถ้าเธออยากจะไป เธอต้องเอาชนะฉันให้ได้ จริงๆ กูกระดกเตะข้ามหัวไปเรื่อยๆก็ได้นะ ก็ชนะเหมือนกัน ถูกไหมผมเตะข้ามหัวไปเรื่อยๆแต่อ่ะสู้สู้คุณเธอซะหน่อยอะมา คือไม่ใช่ทางลัดเลย กูของกูลัดกว่านี้กูเตะข้ามไปนั่นน่ะ จะจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้ว โอ้ยผมว่าแมลงเผาไป เผามันเอง เดี๋ยวฉันรับผิดชอบมันเองนี่ไง ไฟที่ร้อนแรง แพ้ไปซะ เนี่ยมาที่โรงยิมนี้อันแรกเลยก็ได้ครับ pokemon เทรนเนอร์เลเวลแค่สิบกว่าๆเอง โอเค level up แล้วฮะสำหรับทางด้านของวินดี้นะฮะอ๋ออ๋อจะจะจะแพ้อย่างนั้นดูสิ เธอผ่านฉันไปได้เฉยเลยกำแพงสโมลีฟของฉัน เออ โอเค ได้เวลาเคลียร์ทางแล้วจ้ะสโมลีฟที่รักของฉัน <laughs> กูไม่ได้ต้องใช้เลย ผม ผมเตะไอ้นี่ข้ามไปเฉยเลยอะดูดิ มันเป็นทางลัดเว้ย แต่ว่ามิไรดอนมันเตะกระเด็นไปเลยอะ <laughs> โอเค ตรงนี้ เตะไป เออ นี่ไง จะเข้าอยู่แล้วปะโกคือตรงนั้นนี่ใช่ปะแต่ผมต้องผ่านอีนี่ให้ได้ก่อน อ่ะสู้สู้สู้ ถ้านายอยากจะได้ทางลัดแล้วก็ต้องผ่านฉันไปให้ได้นะแต่มันไม่ง่ายงั้นหรอก ทางลัดยังไงวะข้างหน้าก็เส้นชัยแล้วไม่ใช่เหรอ เจอกับเทรนเนอร์ของโรงยิมมาอันโตนิโอ โอ้โหคอมปังว่ะ มาวินดี้ วินดี้ใช้ พ่นไฟเหมือนเดิมเผามัน อ้าวอ้าวล้านล้านล้านโอ้โอ้เรียบร้อยครับผม แมลงโดนไฟเผาก็แพ้ไปดิฮะ สบายสบายลงยิมนี้ ถ้าใครเลือกตัวไฟมาก็มานี้อันแรกเลยก็ได้นะครับไม่ยาก ง่ายๆเลย เอ้ยในพัดฉันใช้กระเด็นเลยอ่ะบ้าเอ้ย เอาละแม้แต่สโมลีจะแข็งแกร่งขนาดไหนเราก็ต้องขยับไปแล้วล่ะทุกคนเปิดทางให้เขา เออนั่นแหละ กูจะเข้าแล้วจ้าเส้นชัยอ่ะ โอเคดันดันดันโอเล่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 อังกฤษตกรอบเซ็งชิบเป๋งเลยเออ วู้ฮู้ เออ โอลิฟโรเข้าใจแล้วกลิ้งมะกอก <laughs> ตามชื่อเลยฮะนี่ไงกลิ้งมะกอกว้าวดูสิ่งที่คุณทำสิดูเหมือนว่าปีหน้าเนี่ยเราจะได้มะกอกอันยักษ์เลยนะสำหรับเทศกาลของเราเนี่ย อู้ยฉันดีใจมากเลยที่ต้องบอกว่าคุณผ่านบททดสอบของโรงยิมเราแล้วล่ะยินดีด้วยนะคะ ได้โปรดกลับไปรายงานที่ล็อบบี้ของโรงยิมได้เลยขอให้โชคดีในการเจอกับคุณเคที่นะคะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมกลับไปที่โรงยิมก่อนนะฮะสักครู่ครับผม อ่ะรายงานครับผม ขอต้อนรับกลับมานะครับผมคุณยูโนะ ได้ข่าวว่าคุณกลิ้งมะกอกได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเนี่ย เอาละครับผมนี่เป็นเอ่อขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะในความสำเร็จครั้งนี้คุณผ่านบททดสอบของยิมแล้วตอนนี้คุณก็ได้สิทธิ์ในการจะไปเจอกับผู้นำโรงยิมของเราแล้วขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ อ่ะสู้เลยไหมสู้เลยอยู่แล้วครับผมเจอกับเคที่ชูการ์บักไป ไอ้เจ้าแมลงน้ำตาล ดีครับผมขอให้ผมนำคุณไปที่ลานต่อสู้แล้วกันนะครับ โอเค ชีเป็นเชฟจริงด้วยว่ะ นี่ไงเป็นนักอบขนมจริงด้วยฮะ กินเข้าไปสินะวิวิเลียนตัวสวยงามตัวน้อยของฉัน วิวิเลียน ผู้ใช้ pokemon แมลงสินะโอ้เธอเป็นเทรนเนอร์ที่น่ารักจังเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะกับ skill การกลิ้งมะกอกอะเนี่ยฉันรู้สึกประทับใจมากๆเลยแหละ อ๋อฉันลืมแนะนำตัวเองไปสินะฉันขอโทษด้วย เอ๊ะ ฉันชื่อว่าเคที่ และฉันก็เป็นเจ้าของของที่แห่งนี้เองแหละ นั่นก็คือร้าน Passetery นี่คือร้านอบขนมนะครับผม ชื่อว่า Soapberry นะฮะ เมล็ดสบู่ <laughs> อ๋อใช่แล้ว เอ่อ ฉันไม่ได้อยู่ใน I'm not in my shop ฉันไม่ได้อยู่ในร้านของฉันหรอกนะ ฉันอยู่ที่โรงยิมทำหน้าที่เป็นผู้นำโรงยิมของเมืองคอทอนโดแหละในตอนนี้นะ อืม ให้อภัยฉันด้วยนะ ฉันชื่อว่าเคที่ และตอนนี้ฉันก็คือหัวหน้าโรงยิมของเมืองคอทอนโดเนี่ยแหละ งานหลักของฉันก็คือการทำขนมหวานสุดอร่อยในฐานะที่เป็นเชฟอบขนมมาแหละ ความหวานสักนิดนึงเนี่ยนำมาซึ่งความสุขให้กับคนที่ได้กินมันเข้าไปนะ pokemon แมลงก็เหมือนกันมันซ่อนความน่าทึ่งเอาไว้ ทั้งสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่เล็กแต่ว่ามีพลังมากเลยแหละนะ อย่าได้วางการ์ดลงนะ จนกว่าเธอจะรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยเธออาจจะโดนน็อกไปแล้วนะจ๊ะ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ได้ข่าวว่ายิมคุณเนี่ยยิมแรกนะ โอ้โห กลับไปอบขนมต่อไปดีกว่านะพี่ มาครับผม เรา challenge ทางด้านของผู้นำโรงยิมเคที่ ในยัมเบิลโอ้โห ตัวติดเดียวปะ วินดี้ <laughs> ทางด้านของ <laughs> มินัสกาเนี่ย ไอตัวไอเหมียวสกาด้ากูยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะ มา มาถึงก็เผามันก่อนเลยแล้วกัน พ่นไฟ flamethrower ภาษาไทยเนี่ยมันจะแปลว่าปืนไฟนะฮะ หรือจริงๆจะพูดก็คือก็คือการพ่นไฟเนี่ยแหละฮะ มีอีกตัวหรือเปล่าครับพี่ ตัวเดียวเนี่ยมัน ทารุนทูล่าอย่างนั้นเหรอ ไม่เอาออกมาเลย กูใช้วินดี้ลุยนี่แหละ ทารันทูล่าก็แปลว่าเป็นไอ้แมลง โอ้โห ดูดิ pokemon พวกเขาเลเวลสิบสี่ เผาไป พ่นไฟ พ่นไฟจริงๆไม่ใช่ท่าหลักของวินดี้แล้วด้วยนะฮะ เพราะว่าวินดี้เนี่ยโจมตีทางกายภาพคือ stat ที่ดีที่สุดของเขานะฮะ สูงถึง สามร้อยห้าสิบ นะ แต่ว่าโจมตีด้วยเวทมนต์เนี่ยจริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยแรงมาก แต่ว่าเราใช้ได้อยู่ โอ้เธอเก่งมากๆเลยนะเนี่ย อืม ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะโดนหลังชนฝาแบบนี้เนี่ย เทดิซูเทดิอูซ่าอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมมีไอ้ตัวนี้เฉยเลย แปลว่า แปลว่าอะไร แปลว่าชี นี่ไงกูไม่ยอมหรอก Extreme Speed อ่ะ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  pokemon ตัวนั้นของฉัน ได้เวลา ขจัด เขาเรียกอะไร ดักแด้ออกจากตัวได้แล้วนะ โอ้โห มีเทดิรูซ่าที่เป็นเทราหรือพลังผลึกแก้วธาตุแมลงอะ คือถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็จะใช้ท่าต่อสู้อัดเข้าไปไง มันก็จะไม่ได้ผลนะฮะ อืมลุยกูใส่ท่าไฟไปดีกว่านะ ใส่ท่าไฟก็จบแล้ว Extreme Speed ก็จบเหมือนกันแหละครับผม <laughs> ยิมนี้มันยิมแรกจริงอะง่ายสุดแล้วฮะอ้ายแพ้แล้วแม่จ๋า <laughs> ง่ายครับง่ายนะยิมนี้ยิมยิมแรกจริง โอเคเราเอาชนะผู้นำโรงยิมเคที่ได้แล้วครับผมสุดยอดมากวินดี้วิตายไว้กรีด โอ้ pokemon สุดแสนน่ารักของฉันแพ้หมดแล้วอะโดนตบเหมือนแมลงวันเลย <laughs> โดนตบเหมือนแมลงวันเลย ว้าวความแข็งแกร่งของเธอช่างเหมือนกับดอกกุหลาบมากๆเลยแหละ อู้การต่อสู้ของพวกเราเนี่ยถ้าอยู่ในเตาอบเนี่ยจะต้องออกมาเป็นขนมปังที่หอมหวานแน่นอนเลยล่ะจ้ะ ฉันรู้สึกได้เลยว่าฉันจะต้องทำงานของตัวเองให้หนักขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นนะ แต่ยังไงก็ตามขอแสดงความยินดีด้วยนะเธอผ่านแล้วล่ะและเพื่อเป็นบททดสอบเอ่ยเครื่องพิสูจน์จากฉันนะว่าเธอเอาชนะฉันได้จริงๆในฐานะผู้นำโรงยิมขอให้ฉันได้มอบเข็มกลัดนี้เป็นของขวัญแก่เธอนะ ฉันหวังว่าเธอจะมีความสุขนะที่จะได้ออกไปแล้วก็เอ่อซาวมาดีลักซ์ handmade ออกไปกินทางด้านของ handmade ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ pastry อ่ะไอขนมหวานที่เขาเป็นคนทำนะครับผม ขนมอบขนมหวานพวกเนี้ย นี่โอ้โหแจกเค้กซะด้วยครับผม คนนี้ค่อยโอเคหน่อยอีอีไออีไอทีมดวงดาวที่มันบีบมือเรานะไม่โคตรตลกเลย อ๋อนี่คือร้านของเธอเหรอฮะ โอเคตอนนี้เธอได้เข็มกลัดมาแล้วสามอันเนาะ pokemon ตั้งแต่เลเวลสามสิบห้าขึ้นไปก็จะจับได้ง่ายขึ้นแล้วล่ะแล้วก็พวกมันก็จะฟังคำสั่งของเธอแล้วด้วยนะ โอเคฉันเห็นว่าเธอเนี่ยค่อนข้างจะมี appetite ที่ดีเลยนะเอาเป็นว่าเอา ที เอ็ม อันนี้ไปด้วยเหมือนกับเค้กไหมล่ะ Pulse เหรอฮะ Pulse คือ คือท่าอะไรวะขออ่านก่อน เป็นท่าของแมลง The user attack by pouncing on the target อ๋อคือแบบ The also lower the target speed pouncing มันคืออะไรวะ <laughs> pouncing คือคือการมันต้องเป็นการกระทำอะไรของแมลงสักอย่างหนึ่งอะผมไม่แน่ใจว่าดูดหรือว่าหรือว่าดีดหรืออะไรสักอย่างเนี่ย อ๋อถ้าเธอเจอ ที เอ็ม อะไรระหว่างทางเนี่ยเธอสามารถเอามันไปสร้างแล้วก็สร้างตัว Copy ในตัว ที เอ็ม Copy ได้นะในในร้านของ Pokemon Center อ่ะเธอรู้เรื่องนั้นแล้วใช่ไหมรู้แล้วครับรู้แล้ว ฉันขอให้เธอโชคดีในอนาคตในการเดินทางของเธอนะแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งหอมหวานทุกอย่างเข้ามาโชคดีแล้วก็ให้เธอได้กินขนมหวานตลอดไปในการเดินทางนะจ๊ะ ไปได้แล้วล่ะโอเคจนกว่าเจอกันใหม่บ๊ายบาย ขอโทษด้วยนะสวัสดี หุย เธอเพิ่งเอาชนะผู้นำโรงยิมมาได้ใช่ไหมล่ะ แล้วเธอก็ชื่อว่ายูโนะใช่ไหมถ้าฉันเข้าใจไม่ผิดอ่ะ บอกฉันหน่อยสิ เธออยากจะกลายเป็นแชมเปี้ยนหรือเปล่าอ่ะ ใช่สิครับไม่งั้นจะมาทำไม อืมอย่างที่ฉันอยากจะได้ยินเลยแหละนะเธอเองเป็นคนที่มีความสามารถที่หายากมากๆเลยแหละโดยเฉพาะในอายุแบบเธอนะ ตั้งความหวังสูงๆเข้าไว้เนี่ยแหละดีแล้วเธอจะได้ไปถึงมันนะ อ๋อ แต่ว่า but I gotten ahead of myself ฉันเองตอนนี้ต้องเตือนสติตัวเองแล้วแหละนะ ฉันชื่อว่ากีท่า ฉันเป็นประธานของโปเกมอนลีกเหรอวะ เอ่อ องค์กรที่ดูแลเรื่องการจัดการโรงยิมยังไงล่ะ และอย่างที่ฉันเห็นนะ เธอตอนนี้กำลังเก็บรวบรวมเข็มกลัดใช่ไหมอ่ะ ฉันคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราน่าจะได้เจอกันนะ จนกว่าจะถึงวันนั้น ขอให้เธอโชคดีก็แล้วกันนะ โอ้ my god อันนี้คือหัวหน้าของโปเกมอนลีกเลยครับผม โอเค แต่ว่าจนกว่าจะถึงตอนนั้น ขอดูภารกิจต่อไปสิ ว่าใกล้ๆนี้ เราไปทำอะไรได้อีกนะฮะ อ่า มีไททันหรือมีอะไรไหม มองดูใกล้ๆก่อนนะ โอเคคุณผู้ชมจากที่ดูแล้วนะฮะ ถ้าใกล้ตัวเรามากที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นเนี่ยโรงยิมนี้ครับผมเนี่ย ไปที่เมืองอัลฟอร์นาดายิมนะฮะ ซึ่งรู้สึกจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ยิมที่ใช้ประเภท fairy ซะด้วยนะฮะ ค่อนข้างที่จะปราบยากเพราะว่า fairy เนี่ยมันจะแพ้ทางด้านของธาตุพิษ แล้วก็ธาตุเหล็กนะครับผม ซึ่งในทีมของผมเนี่ยโปเกมอนธาตุเหล็กมีอยู่ตัวเดียว และท่ายังไม่ได้แรงมากด้วยนั่นก็คือทางด้านของลูคาริโอนะฮะ แต่ยูคิดว่าน่าจะพอสู้ได้ เพราะฉะนั้น part หน้าเดี๋ยวเราไปอันนี้ก็กันเนาะ ไม่น่า ไม่น่าจะยากเกิน เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะเจอกับโปเกมอนยิมที่แบบว่าอยู่จะเก่งเกินกว่าเราไปหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไหวนะ ด้วยด้วยเลเวลของมอนตอนนี้ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ ก็ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไปลองท้าดูครับผม แต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับผม เราจะขอลาไว้ที่ตรงนี้นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายครับผม